สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ10บนนะครับผมโดยสถิตินะครับผมวันที่16มีนาคม2562จนถึงวันที่1พฤศจิกายน64รวมทั้งหมด61งวดด้วยกันนะครับผมขออนุญาตใช้สคริปต์ตัวเดิมนะครับเป็น59งวดจริงๆแล้วมันเป็น61งวดนะครับผมนะ ซึ่งสูตรนะครับ มีอยู่ด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9มีด้วยกัน9สูตรนะครับก็อย่างที่ เห็นดอกจันนะครับ1 2นะครับหลุดไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ1 2 3 4นะครับเคยหลุด1ครั้งจาก61งวดนะครับ8 7 8 9นะครับผม7 8 9ก็คือสูตรที่7ที่8ที่9นะครับเคยหลุดมาแล้ว1ครั้ง61งวดนะครับก็คือดับอยู่60งวด ล่าสุดเลยก็คือ5และ6สูตรที่5และที่6ผมกาดอกจันไว้นะครับผม5และ6นะครับเบื้องต้นหลุดงวดที่ผ่านมาก็คือวันที่1พฤศจิกายน64นะครับซึ่งทั้งหมด9สูตรหลุด1ครั้งนะครับผมหลุด1ครั้งทั้งหมดหลุดเคยหลุดมาแล้ว1ครั้งจากทั้งหมด61งวดนะครับดับอยู่60งวดนะครับผม ในส่วนของสูตรเลขดับนะครับก็ ไม่ได้นำเสนอนะครับผมจะนำเสนอเป็นตัวสถิตินะครับผมสถิติตั้งต้นนะครับนะย้อนหลัง16พฤษภาคมนะครับ เป็นสถิติตั้งต้นนะครับให้ดูนะครับ ก็ผมจะเลื่อนขึ้นไปนะครับ มาคุยในส่วนของตัวที่หลุดนะครับผมมาคุยในส่วนของตัวที่หลุดนะครับ ล่าสุด ผมจะ ให้ดูในส่วนของ1ตุลานะครับผมนะหลุด เลข7นะครับสูตรที่4เลข7สูตรที่7นะครับ ก็คือหลุดเลข7นะครับนะ7มาบ่อยนะครับหลุดที่เลข7 171ครับผม วันที่16ตุลานะครับผมหลุดเลข7อีกแล้วนะครับผมนะ7มา7มาอันนี้ก็7มานะครับ7มา วันที่16พฤษภานะครับเดี๋ยวย้อนนิดนึงครับ7มาหลัก10 7มาหลัก10 7มาหลักหน่วย7มาหลักร้อย7มาหลักร้อย7มาหลัก10 7มาหลัก10 7มาหลัก10แล้วก็งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกายน7ก็มาหลักหน่วยนะครับนะโอ้โห7นะครับในส่วนของวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมนะอย่างที่บอกครับหลุด1ครั้ง1ครั้งนะครับล่าสุดเลยนะครับสูตรที่5ที่6หลุด1ครั้งนะครับ ก็หลุดแล้วนะครับ61งวดหลุด1ครั้งทั้งหมดนี้คือหลุด1ครั้งทั้งหมดนะครับ ในส่วนของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ฝั่งนี้เป็นเลขดับนะครับ 595 714 707 นะครับ 595 714 707 นะครับก็ จะเหลือตัวเด่นนะครับจะเหลือเลข 2 3 6 8 นะครับ 0 ดับ 1 ดับ 2 เด่น 3 เด่น 4 ดับ 5 ดับ 6 เด่น 7 ดับ 8 เด่น 9 ดับนะครับ 0 ดับ 1 ดับ 2 3 เป็นเด่นนะครับ 2 3 เป็นเด่น 2 3 เป็นเด่นและก็ 6 กับ 8 นะครับผมนะในส่วนของหลัก 10 บนที่เด่นนะครับ 2 3 6 และ 8 4 ตัวนะครับผมนะ2 3 6 และ 8 นะครับ มาดูในส่วนของเลขดับเลขตารางนะครับผม2 3 นะครับมาดูหลัก 10 นะครับผมนะ2 3 6 8 2 3 6 8 งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนมาดูเลข 2 ไม่มีนะครับเลขตารางส่วนมากจะออกมาที่ 3 ตัวนะครับ3 ตัวบนนะครับผมนะ อย่างที่บอกนะครับหลัก 10 นะ2 3 2 3 ไม่มีนะครับ6 8 นะครับมีเลข 6 นะครับผม นะครับให้เน้นไปที่เลข 6 หลัก 10 นะครับผมนะให้เน้นไปที่เลข 6 หลัก 10 นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับก็ สำหรับหลัก 10 บนผมให้เน้นไปที่เลข 6 แล้วกันนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ยครับอย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ